เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลย ด้วยการเล่นเกม ถ้าลูกคลานมาหาใครแปลว่าลูกรักคนนั้นมากกว่า
ไปถึงให้ลูกคลาน
ใช่
มาลูกมา
รักแม่มากกว่า
มาหาป๊าลูก ป๊าอยู่นี่ลูกป๊าคือฝั่งขวาลูก ป๊าคือขวาลูก เดี๋ยวป๊าให้นาฬิกา2เรือน
รอลูกด้วยนาฬิกาว่ะ
ป๊าให้นาฬิกา2เรือน
มา เอ๊ะ
ถึงบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะพลอยเอง
สวัสดีครับกันเองและลูกชายกันเองสุดที่รัก
พร้อมเองค่ะ
เพิ่งกลับมาบ้านครับไปฉีดวัคซีนมาน้องพร้อมตอนนี้9 เดือนกว่าแล้วโหนี่คงไม่ต้องอวดแล้วว่านี่พัฒนาการดีมากแรงกำยำล่ำสันแต่เด็กเลย
รักแม่
เอาวันนี้เราจะมาอวดพัฒนาการของลูกกันนะขอขึ้นไปก่อนเพื่อความปลอดภัยอาจารย์ คือนี่ครับคือผลิตภัณฑ์นะครับชิ้นล่าสุดจากกันกระถาวรและอัยดากันตถาวรนะครับผ่านสายพานการผลิตมาอย่างตั้งใจ คือตอนนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะช่วงนี้เนาะเราไม่ได้ทำคลิปที่พูดถึงน้องพร้อมกันแบบละเอียดกันสักเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงกระบวนการการเลี้ยงน้องตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีลูกกันนะครับการเตรียมตัวการเตรียมของไปจนถึงการที่เราคลอดเลยแล้วก็หลังคลอดก่อนคลอดการเตรียมตัวเตรียมซื้ออุปกรณ์เราซื้ออะไรกันบ้างบีเล่าไปสิ
จริงๆต้องบอกว่าอีแม่นี่คือตื่นเต้นมากซื้อของทุกอย่างที่แม่คิดว่าจำเป็นซึ่งมันก็จำเป็นนะแต่บางอย่างอ่ะก็ลูกก็ไม่ชอบไม่ใช้
รถเข็นนี่เรามีประมาณ7 คัน
<laughs> 7 คันไหม
คาซีท
คาซีทอีก
เตียงนอนเสื้อผ้ากี่ชุดพูดไป
โอ้เป็นร้อยร้อยชุด
อันนี้ต้องบอกก่อนไม่ใช่การสิ้นเปลืองนะคือถ้าเราพยายามจะทำอะไรให้ลูกได้แล้วเรามีความสามารถจะทำได้ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนทำและเสื้อผ้าที่ใส่แล้วจริงๆแล้วพลอยเขาก็เอามาไลฟ์ขายในเพจของพลอยก็ไปติดตามกันได้นะครับราคาถูกมาก
แล้วก็ตังไปทำบุญกัน
ถูกต้องอันนั้นคือกระบวนการก่อนที่จะคลอดออกมาส่วนตอนใกล้คลอดเข้ามาอีก ใกล้คลอดเนี่ยคือเราจะหนักไปเรื่องของที่สำคัญที่สุดคือการตั้งชื่ออันนี้ตีกันเลยแหละ เรียกได้ว่าตีกันเพราะว่าไหนจะชื่อเล่นไหนจะชื่อจริงนะก็คือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็เลยบอกว่าเอางี้ ผมชื่อกันกันตถาวรผมอยากได้ชื่อจริงของลูกเพราะว่าเป็นลูกชายตอนนั้นรู้แล้วว่าได้ลูกชายก็อยากได้ให้มีนำหน้าด้วยกอไก่ จะชื่ออะไรดีนู่นนี่ก็เลยจบที่กันทีกันถาวรผมก็สบายใจแล้วครับได้ชื่อจริงเป็นกอไก่
แม่ก็เลยต้องขอชื่อเล่นเป็นพอพาน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าพร้อมพลอยและพร้อม
พอเราได้ชื่อหลังจากนั้นวันคลอด
ใช่
อีแม่สายมูจ้ะเล่าไป
ก็ต้องดูฤกษ์คลอดด้วยซึ่งพลอยก็แบบใช้ศาสตร์จีนเนาะก็คือจะเป็นศาสตร์ที่ดูฤกษ์แต่งงานของเราสองคนด้วยก็คือเป็นที่เดียวกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของเลิกคลอดแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่เรื่องนั้น แม่นี่คือศึกษาทุกอย่างมาเป็นอย่างดี แล้วพร้อมเนี่ยผ่าคลอดใช่ไหมแม่ก็เพิ่งมาค้นพบว่าเนื่องจากเด็กที่ผ่าคลอดเนี่ยเขาจะไม่ได้รับจุลินทรีย์ทางธรรมชาติ จากช่องคลอดของคุณแม่ เพราะฉะนั้นภูมิต้านทานของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าเด็กที่คลอดธรรมชาติ
อ๋อจำได้แล้วที่หมอบอกว่าเราต้องใช้เวลาถึง 3 ปีครับกว่าภูมิต้านทานจะทัดเทียมกับเด็กที่คลอดธรรมชาติถูกปะ
ถูกต้อง และคุณหมอยังแนะนำอีกนะว่าน้องพร้อมเนี่ยเป็นเด็กผ่าคลอดใช่ไหมควรจะได้รับโภชนาการที่มีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ในปริมาณสูง เพื่อจะทำให้ฟื้นฟูเรื่องของภูมิ
ต้านทานของเขาใช่ไหม
ต่อเช่นน้ำนมแม่เนี่ยเขามีโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์สุขภาพสายพันธุ์บีเบเว่ที่จะช่วยเร่งคืนภูมิต้านทานให้กับเด็กผ่าคลอดนี่แหละ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเด็กชายกันทีกันตถาวรเนี่ยฉลาดมากนะได้พ่อเลยเอาจริงๆเลย
ได้แม่แหละ เอาจริงๆที่เขามีพัฒนาการที่ดีและฉลาดแบบนี้ เพราะแม่เนี่ยคัดสรรและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแล้วจ้ะ เออ ไม่เชื่อนะ ไปพิสูจน์กันเลย
ไปไหน
ไปพิสูจน์กันไง ไปจ้ะ มาตามมา
ดูเดี๋ยวเดินไปเลย ไปพร้อมเดินไปกันดีกว่า เดินไปเลยอะดักเด็กดักเด็กอะดักเด็ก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 เดินลงส้นอ่ะ โอ้โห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  ซึ่งคือลูกรักผมมาก เอาจริงพัฒนาการเขาดีมาก อย่างตอนนี้น่าจะได้เห็นในคลิปใน story ในอินสตาแกรมของทั้งกันทั้งพลอยไปแล้ว เขาเริ่มเรียกป๊าป๊า แล้วนะครับ แล้วก็ฟันขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้น 6 ซี่
ใช่ขึ้น
เราพาไปหาหมอฟันมาแล้วด้วย เห็นไหมคือเราพยายามดูแลลูกในทุกๆอิริยาบถและทุกๆกิจกรรม คือเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆ ลูกด้วย เพราะว่าลูกรักผมมากจริง
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราพิสูจน์กันเลย ด้วยการเล่นเกม ตอนเนี้ยลูกเริ่มคลานแล้วแล้วคลานเก่งคลานเร็วมากคลานเหมือนอาหารเลยทุกคน เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กัน เอา2 ใน 3 แล้วกัน ถ้าลูกคลานมาหาใครแปลว่าลูกรักคนนั้นมากกว่า
หมายถึงให้ลูกคลาน
ใช่
อ๋อถ้าในคอกนี้เลยปะล่ะ
ใช่ เอาไปในคอกนี้แหละ
ไม่แต่ถ้าแบบคือ2ครั้งแรกแล้วถ้าลูกมาหาป๊าป๊าเลย แล้วคลานไปด้วยเลขป๊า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 ไปด้วย2ครั้งติดแล้วแบบแม่ไม่ร้องไห้นะ
ไม่ต้องมาโม้เดี๋ยวให้ลูกเลือกค่ะ
ลองมาล่ะ
เออ
ไปดิ
ไปเลย
เข้าสู่ภารกิจครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าลูกรักพ่อมากแค่ไหน
รักแม่แหละ
กติกายังไงนะ
2 ใน 3
ลูกคลานหาใครก่อน2ใน3ถือว่าชนะ แล้วก็ได้อะไรไหมเรามีได้อะไรไหมคือเราว่าเราได้ของชัวร์ นาฬิกาสักเรือนไหมล่ะ
ไม่ ได้ความรักจากลูกเนอะ
ไปดิไป
ไปครับ
มาลูกมา
รักแม่มากกว่า
มาหาป๊าลูก ป๊าอยู่นี่ลูกป๊าคือฝั่งขวาลูก ป๊าคือขวาลูก นี่ลูก
เห็นไหมขาสูงแล้วด้วยนะ
ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ลูก พร้อม
เจ๊ มาเร็วมาเร็วเออเหอะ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 
ไม่เหมือนที่เรานัดกันไว้เลย
เก่งมากเลยลูก
ไม่เป็นไรครั้งแรกลูกคงเข้าใจผิดคือลูกอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบแบบคิดว่าป๊าป๊าให้ไปหาแม่เพราะว่าเดี๋ยวหม่าม้าจะน้อยใจไงใช่ไหม คราวนี้คือมาหาป๊านะลูกนะเดี๋ยวป๊าจะปล่อยหนูอีกทีนะมาหาป๊านะคราวนี้นะ ไปขวานะป๊าคือไปนี่ลูกไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้นะฝั่งนี้ หนึ่ง
เตรียมขนาดนั้นเลย
สองสาม ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ ไปอยู่นี่ มือไปอยู่นี่ลูก พร้อมมองมาเลยมาเลย เดี๋ยวป๊าให้นาฬิกาสองเรือน
รอลูกด้วยนาฬิกาว่ะ
ป๊าให้นาฬิกาสองเรือน พร้อม
ลูกครับชนะใสๆไม่ต้องถึง3 รอบเลยลูก รักหมามีรักหมามีรักหมามีทำไงรักหมามีก็ เก่งมากเก่งมาก
ไม่โอเค อ่ะรักแม่บ้างก็ดีลูกเพราะหนูรักป๊ามากแล้วลูกเนาะวันนี้ก็ให้แม่เขาวันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเห็นไหมเห็นไหม อยากมาหาแม่อยากมาหาแม่รักแม่มากตอนนี้ติดแม่มากจริงๆนะคือ ถ้าเกิดแบบไม่พาเข้านอนนี่คือร้องไห้งอแง พัฒนาการลูกดีมากๆ
ติดแม่ติดแม่
รักแม่รัก
โอเคโอเค
ค่ะมา
ถ้างั้นคลิปนี้ก็ ผมไม่มีแรงจะถ่ายละ ฟิลไม่ได้ละ ผมปิดคลิปไปแค่นี้เลยแล้วกันนะครับกันเองครับ
พลอยเองค่ะ
และพร้อมเอง
พร้อมเองปะ
คลิปหน้าไม่ได้นะลูกคลิปหน้าจะดีไม่ได้ป้าไม่โอเค
รู้แล้วแล้วรักหมอนะโอ้โห